ก่อนทำ ใช้กระดาษ ทรายเบอร์พันนะครับขัดละเอียด แช่น้ำครับ ขัด ขัดเอาคราบเหลืองๆมันออกครับขัดแล้วขัดให้ละเอียด ขัดไปเลยนะไม่ต้องกลัว นี่ผมขัดไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะ ขัดซ้ำอีกเก็บความละเอียดให้ทั่วครับ ขัดจนไม่มีคราบเหลืองๆติดไหลออกมา ตามน้ำนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ขัดไปเรื่อยๆขัดจนมันละเอียด หรือให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะขัดได้ครับ คือ ผมใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ ขัดเอาแลกเกอร์ แลกเกอร์ที่ติดมากับโคมไฟเก่า ให้มันหลุดออก ก่อนเราจะเคลือบเราจะใช้แลกเกอร์เคลือบเคลือบกลับไปอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ใช้ผ้า เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้แห้ง ครับ ก็ จะได้ออกมาประมาณนี้ครับขุ่นมัวเลย แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ทำความสะอาดเช็ดครับ ใส่กับ ทิชชู่ เช็ดทำความสะอาด นี่ครับ ทำความสะอาดคราบ สกปรกออกให้หมดก่อนที่เราจะ ลงแลกเกอร์นะครับ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์หาได้ทั่วไป ช่วงโควิดเนี้ยแอลกอฮอล์เยอะ เช็ดเลย ทำความสะอาดให้ทั่วนะครับคราบ เช็ดให้แห้งครับ ขุ่นมัวเลย ขุ่นมัวมองไม่เห็น ต่อไปจะทำการพ่น แลกเกอร์ แลกเกอร์ก็ นี่ครับ ซื้อได้ทั่วไป อยากได้ ราคาแพงก็ซื้อแพงๆครับขออนุญาตพ่นครับ เงาแวบ เงาเลย นี่ครับ ผลงาน จากเหลืองๆ ก็ ใช้ได้ต่อ เงาแวบ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ